ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับมาถ่ายน้ำมันเครื่องรถไถคูโบต้านะครับ รุ่น แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้เราก็เบิกของมาใหม่ๆแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นกรองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ ก็เป็นของคูโบต้าโดยเฉพาะเลยนะครับห่อหุ้มมาอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะ แล้วก็จะมาเติม นี่ครับ รถไถนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะจะใช้ เบอร์สิบเก้านะครับเบอร์สิบเก้า เปลี่ยนถ่ายนะครับนี่นะครับที่มือผมชี้นะครับไม่ทราบว่ามองเห็นหรือเปล่าเนาะ นี่ครับดูใกล้ๆนี่นะครับ สองตัวนะครับซ้ายขวา ขันขันแล้วก็ถ่ายออกครับจะใช้บล็อกบล็อกก็ดีนะครับ บล็อกถ่ายออกมานะครับหรือไปแจแหวนนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ไม่ทราบว่ามองเห็นหรือเปล่าเนาะ นี่นะครับใต้ท้องครับจะมี น็อตเบอร์สิบเก้าครับถ่ายแล้วก็ หาอะไรภาชนะมารองนะครับ ตอนนี้ผมใช้กระมังนะครับ กระมังเล็ก นี่นะครับ อ่าเดี๋ยววางกล้องแล้วถ่ายเลยนะครับ คลายออกแล้วก็ให้มันไหลเลยนะครับแล้วก็เปิดฝาด้านบนด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไหลง่ายๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องหกลิตรนะครับใช้กับรถไถรุ่นนี้นะครับ แอล สามหกศูนย์แปด แล้วก็ใช้ได้กับอีกหลายๆรุ่นนะครับอันนี้จะเป็น oil filter นะครับเป็นกรองเครื่องนะครับ อืมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม คลายน็อตเบอร์สิบเก้าออกมานะครับน้ำมันก็จะไหลนะครับ ดีพื้นที่แคบนะครับ เอากรวยมารองแล้วก็ให้มันไหลลง หาภาชนะอะไรมาใส่นะครับ มันจะไม่เลอะจุดนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดฝาที่ด้วยนะครับฝาด้านบนนะครับฝาเติม ตอนนี้น้ำมันเครื่องก็ไหล เกือบหมดแล้วนะครับ ครับก็อย่าลืมถอดน็อตสองข้างเลยนะครับจะเป็นเบอร์สิบเก้าเหมือนกันนะครับก็จะเป็นน็อตประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็อย่าลืมตรวจสอบแหวนทองแดงด้วยนะครับ ห้ามหลุดหายนะครับ ใครจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับแต่ผมเช็คดู ยังใช้ได้นะครับไม่ต้องเปลี่ยนแต่ห้ามหายนะครับเพราะว่า ถ้าหาย จะทำให้น้ำมันเครื่องซึมเลอะนะครับเครื่อง น้ำมันเครื่องก็จะขาดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีผลกระทบกับเครื่องยนต์นะครับ ถ้าเครื่องน้ำมันเครื่องแห้งเลยนะครับพังเลยนะครับเครื่อง หมดเป็นแสนนะครับ เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ ถ้ามันแห้งแล้วก็ เครื่องพังน็อกนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ประแจบล็อกนะครับถอด ไม่แนะนำให้ใช้ปักตายนะครับ เพราะว่าจะทำให้น็อตมันเย็นนะครับ หรือใช้ปักแหวนนะครับที่ หัวดีๆหน่อยนะครับ หัวจะ ได้เหลี่ยมไม่รูดนะครับ ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับพอน้ำมันเครื่องออกหมดแล้วนะครับเราก็จะมาปิด เข้าคืนนะครับน็อตก็จะเป็นน็อต เหมือนกันเลยนะครับตัวเท่ากัน นี่นะครับ ปิดเข้าที่เดิมเลยนะครับ สองข้าง แหวนทองแดง กันรั่วกันซึมตัวนี้นะครับก็ ห้ามหายนะครับ ปิด ปิดก่อนนะครับ ใส่น็อตสองตัวปิดถังน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับค่อยเติม ตัวใหม่เข้าไป นี่นะครับก็จะขันเข้าไปด้วยมือง่ายๆก่อนนะครับ ให้สุดเลยนะครับ แล้วก็ค่อยขันตึงแน่นนะครับ ถ้าใคร ไม่มีด้ามบล็อก ก็ให้ใช้ประแจแหวนแล้วก็ใช้ค้อนเคาะปลายนิดหนึ่งครับ นิดเดียวนะครับไม่ต้องแรงมาก แค่นี้ก็แน่นอยู่แล้วครับ โอ้เปื้อนเลยครับนี่ ทำงานเกี่ยวกับเครื่องนะครับ ผมนี่ชอบหาเสื้อเก่าๆนะครับมาซ่อมเครื่องนะครับไม่ชอบ ใส่เสื้อขาวหรือ เสื้อผ้าใหม่ๆนะครับ หาเสื้อเก่าๆนะครับซ่อมพวกรถพวกอะไรนะครับนี่นะครับทำไมถึง เอาเสื้อเก่านะครับ เสื้อผ้าเลอะๆนะครับเพราะว่าทำงานพวกนี้มันสกปรกนิดนึงนะครับแต่เราก็ พยายามอย่าให้เลอะเทอะนะครับ อ่ะทีนี้ก็มาขันตึงขันแน่นนะครับ นี่นะครับ ขันด้วยมือสุดแล้วก็ ใช้ประแจแหวนจับให้เต็มปากเต็มร่องนะครับอย่าไปขันเอียงนะครับ ขัน อ่าแค่นี้ก็แน่นแล้วครับแล้วก็ ใช้ค้อนเคาะนี้นิดเดียวครับก็แน่นแล้วครับทำเหมือนกันทั้งสองข้างซ้ายขวา นี่ครับเราก็ปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะครับสองข้างนะครับ น็อตเบอร์สิบเก้านะครับอ่างน้ำมันเครื่อง แล้วก็หากรวยยาวๆนะครับ เทน้ำมันเครื่องลงไปเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณหกลิตรนะครับ จะเป็น oil filter กรองน้ำมันเครื่องนะครับก็จะใช้ นี่นะครับ โซ่นะครับถอดออกง่ายๆเลยนะครับ อ่าพอหลวมแล้วเราก็ ใช้มือหมุนออกเลยนะครับ ครั้งแรกอาจจะตึงหน่อยนะครับก็ใช้โซ่ต่อ จะเปลี่ยนพร้อมกันเลย นี่ครับออกมาก็เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับ ส่วนไซส์เราก็จะมาเช็ดทำความสะอาดนะครับตรงนี้เราก็จะทาจาระบีไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็หมุนเข้านะครับ นี่นะครับเราก็เช็ดให้เอี่ยมนะครับตรงนี้ก็ทาจาระบีไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็หมุนเข้าเลย อ๋อเช็คโอริงโอริงดีๆนะครับให้ปิ้นแล้วก็หมุนเข้าให้แน่นให้ตึงนะครับ ตอนนี้ให้ใช้มือหมุนหรือเอาสายพานนะครับ ขันรัดตึงนะครับเพราะว่าไม่งั้นอันนี้จะบุบบี้นะครับ แต่ตอนถอด เราใช้โซ่ได้ครับเพราะว่ายังไงเราก็ถอดทิ้งแล้ว ตัวนี้จะเป็นกรองกรองน้ำนะครับ กรองน้ำกรองโซล่านี่กรองน้ำมันเครื่อง แค่นี้ก็ใช้มือหมุนแทบจะตึง เดี๋ยวหาสายพานก็ได้นะครับ หรือใครมีประเจ เฉพาะขันก็ดีเลย ทีนี้เรา เน้น ตึงแน่นไม่รั่วซึมจบ นี่ครับก็เปิดน้ำมันเครื่องตัวใหม่เจาะเจาะแค่นี้พอ เอาเจาะได้ เจาะแค่แหว่งเนี้ย แล้วก็ค่อยเทที่เบาๆ นี่นะครับมันเครื่องตัวใหม่แล้วก็ค่อยเทนะครับเบาๆ เทไปจนหมดนะครับ เทเร็วบางทีมันทะลักออกนะครับเสียดายของ อันนี้จะเป็นกรวยหางยาวหน่อยนะครับ ถ้ามีกรวยหางยาวเราก็ไม่ต้องถอดตัว ตัวนี้นะครับ เทไปจนหมดเลยนะครับ ก็อย่าลืมปิด อ่างน้ำมันเครื่องด้วยนะครับแล้วก็ขันทุกอย่างให้แน่นนะครับ แล้วก็เช็ดตรงไหนติดเลอะนะครับ นี่จะเป็นน้ำมันของตาช้างคูโบต้าโดยตรงนะครับ ใช้กับรถ แต่ละรุ่นโดยตรงเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็ถ้ามีน้ำมีอะไรนะครับ ก็ปล่อยทิ้งนะครับ ถอดมา ปล่อยเททิ้งครับ นี่จะเป็นกอง กองกองน้ำนะกองโซล่า ตอนนี้เราก็เทหมดแล้วนะครับ แล้วก็ปิดฝาด้านบน ใช้ ผ้าเช็ด ขี้ดงขี้ดินนะครับ แล้วก็ปิดให้ดี นี่นะครับเป็นกลวยยาวนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ แล้วก็ปิด เช็ดดินดีๆนะครับ ไม่ให้มีขี้ดินขี้ฝุ่นลงไปนะครับ เป็นอันจบนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เป็นไปได้ถอดกรองมาเป่าครับ กรองเครื่องกรองอะไรมาเป่านะครับ ตรงนี้ก็เช็ค น้ำครับ ถ้ามีก็ถ่ายออก ก็ จบสิ้นขบวนขั้นตอนแค่นี้แล้วครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ กับเปลี่ยนกรองนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้ามีคลิปดีๆอะไรมานำเสนอนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับตะแกรงพวกกรองครับเป็นไปได้เอาออกมาถอดเป่า ฝุ่นให้หมดนะครับ ข้างในนี้ก็เป่าไปเช็ด ขี้ฝุ่นขี้ดินออกให้หมด อันนี้นะครับ ถ้าไม่อยากให้มันช้ำนะครับ ก็ใช้สายพานเลยครับ รัด แล้วก็บิดให้แน่นตึงมือก็อยู่แล้วครับ บางทีใช้โซ่นะครับ มันก็ เป็นแผลถลอกเป็นรอยนะครับ แล้วก็บุบ ใช้สายพานนะครับ มันจะ ถนอมไม่ให้ ตัว ตัวนี้ครับบุบบี้นะครับ ตัวกรองนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ อันนี้ก็ไม่ แทบจะไม่เปียกอะไรเลยนะครับ ก็ ไม่ให้เลอะนะครับ เป็นอันเสร็จ